สวัสดีครับ มาซะเย็นเลยครับผม นู่น เย็นแล้วนะครับผม มาตีผึ้งครับผม เห็นผึ้งไว้2รังครับผม อีกรังเล็ก รังนี้ก็คงไม่มีตัวอ่อนครับผม แต่เจ้าหัวน้ำครับผม รังใหญ่นะครับใครอยู่อนาคตใหญ่เลยนะครับผม แต่จะเอาหัวน้ำครับผม หัวน้ำมันใหญ่มากครับผม มากับลูกชายครับ นู่น ให้ลูกชายขึ้นอีกแล้ว ผมมันไม่ไหวครับผม กระดืบไม่ไหว ตะคริวกินนะครับ พอกินกาแฟเยอะตะคริวมักจะกินครับผม นี่ครับผมหัวน้ำให้ดูอีกรอบครับผม โอ้โห กล้องไม่แจ่มเลย ไป เดี๋ยว ตั้งกล้องเลยครับผม ผึ้งโดนควันแล้วครับผม ลูกชายขึ้นไปถึงแล้วนะครับ แต่ยังไม่ได้โบกนะครับผม เห็นไม่ค่อยชัดหน่อยก็อย่าว่ากันนะครับผม ขาตั้งกล้องมันล็อกไว้อยู่ เนี่ยพอโดนควันเสร็จแล้วก็รีบสักสาวถังเลยเดี๋ยวครบมันจะหมด ไม่ใช่อะไร อ่ะเป็นเชิงกระดาษอย่างที่ผมว่านะครับ
มันจะฟันดีก็ฟันดีเหลือเกินนะ
<laughs> โอ้โหเสร็จเลยกู ไม่ได้เอาไฟแช็กมาว่ะ
เอาเฮ้ย ไม่
หนูก็ปาดลังเชิงกระดาษลงไว้พ่อด้วยเลย ปาดลังเชิงกระดาษไว้พ่อด้วย แม่ลืมไฟแช็กได้ครับผมเดินไปเอาไฟแช็กมานะครับ อ่ะสาวถังขึ้นแล้วครับผมใกล้จะปาดแล้วครับผมเดี๋ยวดูลุ้นหัวน้ำครับผมว่าใหญ่ไหมแต่ผมอ่านว่าใหญ่นะเพราะดูมันอุ้มๆครับ ผมเคยตีเชิงกระดาษแบบนี้มัน3 ขวดเลยอะแต่ตอนนี้จะได้เปล่านะครับเพราะปีนี้มันแปลกๆครับผมฝนมันตกตลอดนะครับ อ่ะเริ่มโบกแล้วครับผม โบกแล้วครับ ผมก็เตรียมตัวจุดครบเหมือนกันนะครับลงมา หาผมไปดูหัวน้ำครับผม ใหญ่นะครับนู่น ผึ้งตรงนี้ผมเคยตีนะครับมันหัวน้ำใหญ่จริงๆนะครับผม เนี่ยครับผมโอ้โหใช้มือถือสั่นหน่อยกล้องมันล็อกไม่อยู่ครับผม ไปเดี๋ยวดูตอนเอาลงครับผมถ่ายไม่ได้เลยผึ้งเต็มเลยครับผมเนี่ยครับ เต็มผมจริงๆครับผม ลงมาเต็มเลยเพราะผมอยู่ใต้กกด้วยครับผม หนูปาดไอ้เชิงลงมาเลยปืดเลย นั่นแหละ ตรงสองเที่ยวซะมั้งหนู แบ่งเอา โอ้โหเล่นถังปาดเลยไง โอ้ยหกหมดแล้ว ทำไมเอื้อมไม่ถึงปลายกิ่งปลายกิ่ง ไม่ได้ใช้มีดแต่แหละถังปาดเลย ไหลส่งมาเลย พอดีลูกชายเขาเอื้อมไม่ถึงเอามีดปาดไม่ถึงนะครับเลยก็ต้อง ใช้ถังปาด เลอะปากถังหน่อยหัวน้ำใหญ่ครับผม สุดยอดยังไม่ปิดตาเพราะผึ้งมันอ่อนครับผมน้ำเหลืองอลามเป็นน้ำดอกประดู่ครับผมเกสรก็เกสรประดู่ด้วยครับผม ไปเดี๋ยวไปดูรังที่สองครับผม นู่นลูกชายเริ่มจะลงแล้วนะครับ ไปครับผมขอเก็บอุปกรณ์ก่อน เรามาถึงรังที่สองครับผมโอ้โหเท่ามิ้มเอง นู่น ปลายกิ่งมะขามเทศครับผมโอ้โหมองไม่เห็นเลย นู่นครับดำๆนู่น ไปขอตัดลงมาดูครับผม ลุ้นหัวน้ำครับไม่ลุ้นรังแล้วอย่างนี้ ไปครับเดี๋ยวคอยดูกันข้างล่างครับผม ลงมาแล้วครับผมนี่หัวเล็กครับผม เป็นแบนเนี่ยครับผมไหลลงไปถังมั่งแล้ว นะครับไม่เหมือนให้หวยเลยเนี่ย ดูนะครับผมดูเอา เหมือนหวยเลย อันนี้เป็นเกสรทั้งนั้นเลยรังใหญ่นะครับ ดูแล้วจะได้น้ำสักกลมมั้ง นะครับ สองรังเนี่ย แล้วก็ตัวอ่อนของรังเล็กนะครับผมเต็มแผ่น สวยเลยนะครับเละหน่อยครับผมใช้ถุงขึ้นไปเอา นี่ เต็มแผ่นสวย อ่ะไปครับผมคลิปนี้จบแค่นี้ครับผมมืดแล้วกลับบ้านนะครับผม อย่าลืมกดไลค์นะครับผมกดแชร์กดติดตามนะครับผมฝาก Subscribe ด้วยมากับ2คนลูกชายนะครับไปครับผม สวัสดีครับ